ในเซตแรกเนี่ยเราก็จะเต็มเลยก็คือว่าเราจะ เล่นในแบบที่เราวางแผนมานะคะ อย่างที่อาจารย์ออสได้ได้ได้พูดไว้นะคะ ว่าเราจะแบบว่าถ้าสามารถที่จะเก็บเกมได้เลยก็คือให้เก็บในรวดเดียวได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็ ต้องขอบคุณทีมฟิลิปปินส์เหมือนกันนะคะเขาก็สู้เต็มที่แต่พอดีว่าเหมือนน้องๆเนี่ยศักยภาพค่อนข้างสูงมากนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ความยากลำบากของทีมฟิลิปปินส์นิดนึงค่ะ
วันนี้แฟนๆมาเชียร์เต็มสนามเลยเป็นอีกครั้งที่ได้แบบมาเล่นแล้วก็มีเสียงกรี๊ดลั่นๆ
ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนแฟนทุกคนเลยนะคะ ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่เข้ามาร่วมมหกรรมซีเกมนะคะ มาร่วมชมและเชียร์พวกเราที่สนามนะคะ แล้วก็ที่หัวหมากสเตเดียมที่นี่นะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราจนถึงจบการแข่งขันเลยค่ะ
เกมกับเวียดนามมีอะไรต้องโฟกัสเป็นพิเศษ
ก็เหมือนทุกๆเกมจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นกับสิงคโปร์เองฟิลิปปินส์เองอย่างเช่นวันนี้แล้วก็ในเกมนัดต่อไปเราก็ไม่รู้ว่ารอบรองเราจะเจอใครนะคะ อย่างถ้าเป็นกับเวียดนามเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสแล้วก็เก็บรายละเอียดมากขึ้นลดการเสียเองลดการผิดพลาดเองแล้วก็โฟกัสทำแต้มให้มากขึ้น
วันนี้โค้ชส่งตัวผู้เล่นลงครบทุกคนเลย ปรับยังไงเพราะว่าเราต้องเจอวันนี้น้องๆใหม่ด้วยก็ยังปรับไม่ลงตัว
ก็จริงๆความไม่ลงตัวมันน่าจะเป็นของความเข้าใจเกมของบุคคลมากกว่าจริงๆแล้วเราอ่ะก็ซ้อมกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะแต่ว่าถามว่าการค่อนข้างซ้อมค่อนข้างเยอะแต่ทำไมไม่เข้ากันอะไรเงี้ยหนูว่าอันนี้มันเกี่ยวกับเอ่อประสบการณ์แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลมากกว่าอันนี้อันนี้อยากให้มองไปถึงตรงนี้ไม่อยากมองให้เป็นระบบทีมเพราะว่าจริงๆเราซ้อมมาในระบบเดียวกันแต่มันอยู่ที่ณตอนนั้นเกมเฉพาะหน้าเนี่ยตอนเกมตอนหน้าเนี่ยใครจะสามารถงัดศักยภาพของตัวเองแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดี ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณ